หาหมดแดงคัน แดงหมดแดง ที่ภาษา ไปตามล่าหาหางมดแดงกัน ปลาพิภาษา
โอ้หมดแดงหมดแล้วเราเราขนาดนี้ มาเกิดเนี่ย โอ้ยมาเกิดอย่าง
เบิ่ง เครื่องมันแซวสะอยู่
ที่เหมือนวานตัวหมูเขาไปกินกับกันก้อย
ไปยังไงนี่วะ
ไม่งั้นวานตัวหมู
ไป
นี่คือมันหลาย ปกติมันอยู่นี่
เบิ่งบรรยากาศนั่นเดี๋ยวตัวห้างนึง นั่นน่ะใต้น่ะ
ปกติมันอยู่นี่
บรรยากาศวังเวงเนี่ย
อยู่ข้างหน้า
ป่าพิภาษา
โอ้นี่นี่อยู่นี่เห็นตายอยู่นี่ ต้องเคาะก่อนให้มัน
มันตื่นบ่
แม่น
นี่นี่เอาอยู่บ่ตัวนี้
จะเฝ้าเอาให้มันแนมเห็นมันมันสิสิข้านขั้น
อืม
หลายเลย
เขาเอิ้นกกเอียงก่อ
สามสามสิบกีบ สมุนไพร อู้มันหลายขนาดสมพอขุดไปแล้วมันพอมันเนี่ย ใช้เราหมดแดงเนี่ย พอมันมาบ่ ห้างนก
ห้าง ห้างนกห้างอันนี้หนู
หนูกนกอยู่ด้วยกัน ลงไป
อ๋อ พอแล้ว เนี่ย เก็บไปเรื่อยๆน้อยๆนี่
น้อยตะวันแหลน มีสองห้อง ต้องถือข้อ
นั่นบ่สองห้าง
ต้องถือข้อ
ไหนแดงบ่
เรื่องนี้ พ่อเลย เอา
พอพอแล้วบ่
พ่อละ
เอาพอมึงอ่ะ เนี่ย ขึ้นขึ้นเลย
โอ้มันอยู่น้ำกันอยู่กัน เพื่อความปลอดภัย
อืม สมเนาะ สม
ส่งแล้วมัน
ไปใส่ผักก่อน ใส่ผัก อืม ไอ้ผงชูรส พริกผง ไอ้ น้ำปลาแดก แป้งนัว ผักใส่
ครับผม
เข้าไป ใบมะกรูดใส่ยัง
ใช่แล้ว อุ้ยคือได้หลายแถวคือได้หลาย เป็นสร้างนี่ ว่างมือเนาะ
ใส่เหมือง
กินผงเนาะ
เพราะอย่างแห้งแห้ง
อืม
ใส่เหมืองอืม
แต่บ่ทันเขา
อืม
บ่ทันเอาเนื้อเด้อ คันนี้ก็ดีแฮะ
ดี เรียบร้อย จัดจาน มา
โอ้ยเขา
อืมคำใหญ่ๆ อืมลองเบิ่ง คำใหญ่ เข้าปาก อืม พ่อครับ